งัวงัวพันธุ์หยังงัวมันรู้จักพันธุ์มันบ่
หัวลูกกระทบบ่ฮัก
ลูกกระทบ
ไม่ถ้ากันมันไว้เนาะบ่มัน
บ่มัน สีแดงเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดอยู่บ้านฝั่งแดง พอมีเกษตรกรผู้หนึ่งเพิ่นอยากขายงัวเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อ งัวแดงแดงจนแสบตาเด้อพี่น้อง แดงงัวใหญ่ มีมีลูกมีลูกได้ห้าเดือนแล้วพี่น้องเพิ่นสมมา สมมาได้ห้าเดือนแล้วรับประกันรับประกันไม่ลูก เพิ่นห้องไว้แสนเจ็ดหมื่นเด้อน้องเด้อ งัวใหญ่ ความสูงเจ้าเจ้าสูงหลายปานใดตัวเจ้า
ไปสูง
เคยวัดมา
ร้อยห้าสิบกว่ากว่า
ร้อยห้าสิบ งัวนี่สิสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเนาะเพราะว่ามันเจ้ายืนที่เจ้ายืนตรงๆดู อ่าแม่นอยู่ดอกคนผู้เจ้าของงัวนี่สูงร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเบิ่งโลดคนกับงัว
มันบ่หกถึงบ่ว่า
แม่นอยู่บ่มันห้าสิบหรือหกสิบ
ข่อยนี่ห้าสิบ
บ่เจ้าเขามายืนมึงดู เขาเจ้ามายืนเทียบมึงดู
มึงสูงหา
เพราะว่างัวนี่มันสิสูงร้อยห้าสิบพุ่นเด้มึงเนอะ
ห้าสิบขึ้นแล้วผัวข่อยว่า
บ่ความสูงมันบ่โอ้ห้าสิบขึ้น
ข่อยนี่สูงร้อยห้าสิบ
ความสูงห้าสิบขึ้นเพิ่นว่าเด้อพี่น้อง
นี่ดิวัดหวังข่อยอุต้นนี่ดิ
โอ้ยสูงร้อยห้าสิบอยู่พี่น้องเพราะว่าผู้หญิงผู้นี้นั่นไม่ออกก่อยเนี่ยมันสูงร้อยห้าสิบ
ไปเจ้าพัดท่านผู้รู้
อืม งัวคุณพี่น้องคุณ รูปได้บายได้เด้อพี่น้องเด้อลูกลูก้ที่เท่าใดนี่
โอ ยตายจะมาเป็นตะสะอ่อนไป
ลูกแรก
เป็นแม่สาวพึ่งพึ่งม่าน ลูกแรก
ท้องแรก
ท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านจะไปอยากได้บ่เนาะวันนี้เนาะ
ม่านห้าเดือนแล้ว
เอ้ยฮะอาบน้ำ
บ้านฝั่งแดงพี่น้องบ้านฝั่งแดง
คือคนนี้
หันผู้ใดอันเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็
อาบแล้วมันยกขามันยกขา
โทรมาโทรมาถามก็ได้ครับเด้อโทรมาถามเจ้าของเพิ่นก็ได้เบอร์โทรเบอร์ใดฮะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เก้าหกหนึ่งสี่
เก้าหกหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ ทวนทวนเจ็ดบาทแน่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เก้าหกหนึ่งสี่
เก้าหกหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านฝั่งแดงซื้อเพิ่นบางได้ฮะ
นายเจ๊กส่งซับพุทธเพ่ง
ซื้อซื้อว่าเจ๊กว่าซั่นโทรมาโลดเพิ่นสิบอกทางดอกหันสิมาเด้อพี่น้องเด้อ งัวเป็นงัวใส่ใหญ่เด้อพี่น้อง ใส่ใหญ่ หูเบิ่งแน่พี่นะ เขาเจ้าหุ่มใบมันอยู่
จักมาแต่ไส จักมาแต่ไสก็ให้บาย
มันหู อือ
แหกหอดขี้อยู่เล็กน้อย
โอ้เป็นงัวทองแรก งามพี่น้องงาม
มันสิคืออีจิบซอบนี่เนาะมันน่ะ
นากะกว้างพี่น้องนากว้างนากว้างดีอยู่
ได้การอยู่ได้การนี่
ขาใหญ่เด้อพี่น้องคอขาบางใหญ่เลย ท้ายก็ใหญ่พี่น้องท้ายใหญ่
พูดอะโซ่ด่าความอีพันมึงดูเอาหางคือ
กกหางบักไงพี่น้องเบิ่งกกหางโลด
โซ่โซ่โซ่อีหลาโซ่
เพิ่นห้องไว้แสนเจ็ดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ อันก็ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่ง บ้านฝั่งแดง
อีจอยอยู่นี่บ่ว่าง
ไปแล้วปล่อย
บ่ที่มันมาหาเออ
สูงร้อยห้าสิบพี่น้อง บักใหญ่คุ้น มันผู้เอาไปเลี้ยงนี่ บ่ต้องย้านว่ามันสิอันนั้นบ่คุ้นคุ้นดี จับได้บายได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะปล่อยไปหั่นล่ะ
มันสิย่างมาหาเฮานั่น
อืมมา โชว์หุ่นเขาเจ้าเบิ่งดูพุ่นว่ะ บักใหญ่บักใหญ่พี่น้องโอ้มันงัวใหญ่มันงัวใส่หน่อยเลย งัวใหญ่
บ่ได้เอาแป้งมาเกาให้เด้อเนาะมือมันก็บ่หยา
อืม พอละพอละทำมันอยู่แล้วล่ะ
กูสิถ่ายลงเฟซก็บ่ได้คนสิถามซื้อกู
บ่เบิ่งเดี๋ยวมือลิ้นมาเกาให้
ย่าน อะบุ
งัวมันจักอัน จักปีหึ
ไม่
สองปีบ่
สองปีปลายแล้วล่ะ
สองปีกว่าเนาะ เหมือนหู้พี่น้องหู้หู้
แห้งเก่าแห้งม่วนน่ะแมว หมายยังแต่จะมาหูแต่ไป
มือนึงมันลักออกของอีหัด
แดงแดง โอ้ยมันก็ใหญ่ดีเนาะ
ก็เอามา
บ่ได้น้อยๆเด้
อาจารย์มาเบิ่ง
บ้านจานใส่
อาจารย์อยู่เทคโนโอ้อยู่อันอันอันมอเกษตร
อยู่แล้วมันเหี่ยว
แต่มันเรามาเห็นแล้วมาตีราคาผมได้เด็กหน่อยสู้หน่อยเขาสิขุนงัวไหมบ้าน
เนี่ย
เออเขาสิเขาอยากได้งัวแดง เขามาอบรมกัน
อันนี้งัวเป็นงัวใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อใส่ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
ใหญ่แห้งเด้อพี่น้อง
เจ้าสิว่าถึงอึดแนวเก่าเนาะ
เขาก็เอาไม้ก้านพร้าวนั่นล่ะกวาดมันยังนี่งัวมันยังอยู่ดี
เขาก็เอานั่นละ
โทรมาก็กันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาถามมึงก็ได้โทรมาติดต่อเบิ่ง คันสิมาก็โทรถามทางเพิ่นเพิ่นสิบอกทาง โทรมาโหลดเบอร์ที่ บอกไว้นั่นล่ะ คันผู้ใดสนใจงัวใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มาโหลดบ้านฝั่งแดง บ้านฝั่งแดงตำบลไหหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ
อีดาลูก สีมันติดออกมาแล้วมือ
คือนางบ่ดี
โซ่ เงาขาตีนมันไหมอู้ขาขาว่ามันมันไหนมันเป็นตีนสร้างอยู่พวกเนี้ย
เออคอขาก็ใหญ่พี่น้องคอขาใหญ่ดี
อืม มันหลับส่งมันพอดีเลย
งัวใส่ใหญ่ บ่แม่นใส่น้อย
มึงก็เลี้ยง